หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูแลสุขภาพ และชอบดื่มกาแฟ ปอนขอแนะนำ Happy Trend กาแฟเพื่อสุขภาพผสมคอลลาเจน และยังมีสารสกัดจากธรรมชาติอีก 32 ชนิด ที่จะช่วยดูแลสุขภาพของคุณ ที่สำคัญมีนวัตกรรม Cell EnHanz เทคโนโลยีล่าสุดที่ได้รับรางวัลเหรียญทอง ระดับโลกจากเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ที่พัฒนาจากการสกัดส้ม Cell EnHanz เป็นเทคโนโลยีที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพของสารสกัด ด้วยระบบนำส่งสารสำคัญ และยังช่วยเพิ่มการดูดซึมที่ลำไส้ได้ถึง 3-5 เท่า ทำให้สารสำคัญนั้นออกฤทธิ์และเห็นผลได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้ยังคงความอ่อนเยาว์ให้กับคุณอีกด้วย เลือก Happy Trend กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟที่คุณต้องลองค่ะ